Mindset คนรวย คนรวยออมและลงทุนต่างจากคนทั่วไปอย่างไร นี่แหละกุญแจสู่เงินล้าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรวยด้วย Mindset ช่องที่จะช่วยให้คุณค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวเอง และสร้าง Mindset ที่แข็งแกร่ง เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในทุกมิติของชีวิตครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาเจาะลึกความลับที่คนรวยใช้ในการสร้างฐานะที่มั่นคง และขยายความมั่งคั่ง นั่นคือ วิธีการออมและการลงทุนที่แตกต่างครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนถึงสามารถมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ มีสินทรัพย์งอกเงย และบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ก่อนใคร อย่างน่าอัศจรรย์ ในขณะที่บางคนทำงานหนักเท่ากัน แต่กลับรู้สึกว่าเงินไม่เคยพอใช้ และมองไม่เห็นหนทางที่จะร่ำรวยได้เลย ความจริงคือ คนรวยไม่ได้แค่มีรายได้เยอะกว่าคนทั่วไปครับ แต่สิ่งที่พวกเขาแตกต่างคือ วิธีคิดและวินัยในการจัดการเงิน พวกเขาไม่ได้มองว่าการออมและการลงทุนเป็นแค่เรื่องของการเก็บเงินที่เหลือ แต่เป็นการลงทุนในอนาคต และเป็นการสร้างเครื่องจักรผลิตเงินให้กับตัวเองครับ พวกเขาเข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างน่าทึ่ง ในคลิปนี้เราจะมาถอดรหัส 10 หลักคิดสำคัญในการออมและลงทุน แบบที่คนรวยใช้ ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ หรือกำลังเริ่มต้นจากศูนย์ หลักคิดเหล่านี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเงิน และเริ่มต้นเส้นทางสู่เงินล้าน และอิสรภาพทางการเงินของคุณได้ครับ การออมและการลงทุนในมุมมองคนรวยคืออะไร และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังจนลง หรือไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ตามที่ต้องการล่ะครับ สาเหตุหลักๆ มาจาก Mindset แบบผู้บริโภค เน้นการใช้จ่ายเพื่อความสุขในปัจจุบัน ไม่ได้คิดถึงอนาคต ขาดวินัย ไม่สามารถออมหรือลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะมีสิ่งยั่วยุมากมาย กลัวความเสี่ยงในการลงทุน กลัวจะขาดทุน หรือไม่เข้าใจการลงทุนทำให้เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย ข่าวดีคือ การออมและการลงทุนเป็นทักษะและ mindset ที่สามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ครับ และมันคือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่ความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน 10 หลักคิดสำคัญของ Mindset คนรวย การออมและลงทุนสู่เงินล้าน ผมได้รวบรวม 10 หลักคิดสำคัญในการออมและลงทุนที่คนรวยใช้สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ลองสำรวจดูว่าคุณจะนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ได้อย่างไรบ้างครับ หลักคิดที่ 1 จ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ always pay yourself first นี่คือหลักการที่คนรวยทุกคนทำครับ พวกเขาไม่ได้รอให้เหลือถึงจะออมหรือลงทุน แต่พวกเขาจะหักเงินออมและลงทุนไว้ก่อนทันทีที่ได้รับรายได้ Mindset ที่ 1 เงินออมคือเงินเดือนของอนาคต มองเงินออมเป็นการลงทุนในตัวคุณเอง และในอิสรภาพทางการเงินของคุณ สร้างระบบอัตโนมัติ ตั้งค่าให้เงินถูกโอนไปยังบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีลงทุนทันทีที่เงินเดือนเข้า โดยที่คุณไม่ต้องคิด เริ่มจากน้อยๆ แต่สม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะ ลองเริ่มจาก 5-10%ของรายได้ แล้วค่อยเพิ่มขึ้นเมื่อทำได้ ตัวอย่าง ทันทีที่เงินเดือนเข้า 10%จะถูกโอนเข้าบัญชีลงทุนทันที ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ จะหักเงินลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมเป็นประจำทุกเดือน แบบ DCA Dollar Cost Averaging วิธีฝึกฝน ตั้งเป้าหมายการออม กำหนดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่คุณจะออมและลงทุนในแต่ละเดือน เปิดบัญชีแยก มีบัญชีสำหรับค่าใช้จ่าย และบัญชีสำหรับออมและลงทุนโดยเฉพาะ เพื่อป้องกันการนำเงินไปใช้ หลักคิดที่ 2 ลงทุนในสินทรัพย์ ไม่ใช่แค่ใช้จ่าย Invest in assets, not just spend คนรวยไม่ได้แค่ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของที่ลดมูลค่า แต่พวกเขามุ่งเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้หรือเพิ่มมูลค่าได้ Mindset ที่ 2 เงินต้องทำงานให้เงิน เป้าหมายคือการให้สินทรัพย์ของคุณผลิตเงินให้คุณได้ แม้ในยามที่คุณหลับ รู้จักแยกแยะสินทรัพย์และหนี้สิน สินทรัพย์คือสิ่งที่นำเงินเข้ากระเป๋าคุณ เช่น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า หุ้นธุรกิจ หนี้สินคือสิ่งที่นำเงินออกจากกระเป๋าคุณ เช่น รถยนต์ที่ไม่ได้ใช้ทำมาหากิน ของฟุ่มเฟือย สร้าง Passive Income มุ่งเน้นการสร้างรายได้แบบ Passive Income จากสินทรัพย์ที่คุณเป็นเจ้าของ ตัวอย่าง แทนที่จะซื้อรถหรูผ่อนแพงๆ พวกเขาอาจจะนำเงินไปซื้อคอนโดให้เช่า เพื่อสร้างกระแสเงินสด ลงทุนในหุ้นของบริษัทที่ดี ที่มีการเติบโตและจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ วิธีฝึกฝน ทำบัญชีสินทรัพย์และหนี้สิน จดรายการสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ และหนี้สินที่คุณมี เพื่อให้เห็นภาพรวมทางการเงิน ศึกษาประเภทสินทรัพย์ เรียนรู้ว่าสินทรัพย์ประเภทต่างๆ เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจ ทำงานอย่างไร หลักคิดที่ 3 ลงทุนในความรู้ก่อนลงทุนในเงิน Invest in knowledge before investing money คนรวยเข้าใจว่า ความรู้ทางการเงินคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด และช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุน Mindset ที่ 3 ความไม่รู้คือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การลงทุนโดยปราศจากความรู้คือการพนัน เรียนรู้ตลอดชีวิต พวกเขาอ่านหนังสือด้านการเงิน การลงทุน ชีวประวัติคนสำเร็จ และติดตามข่าวสารเศรษฐกิจอย่างสม่ำเสมอ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เมื่อไม่มั่นใจ พวกเขาจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินที่มีประสบการณ์ ตัวอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการอ่านและศึกษาข้อมูลบริษัทต่างๆ ก่อนตัดสินใจลงทุน นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ มักจะเข้าอบรมสัมมนา หรือเรียนคอร์สเกี่ยวกับการลงทุนอย่างจริงจัง วิธีฝึกฝน จัดสรรเวลาเพื่อการเรียนรู้ กำหนดเวลาในแต่ละวันหรือสัปดาห์ เพื่ออ่านหนังสือด้านการเงิน หรือฟังพอดแคสต์ เริ่มต้นจากการลงทุนในหนังสือ ซื้อหนังสือการเงิน การลงทุนเบื้องต้น เพื่อสร้างพื้นฐานความเข้าใจ หลักคิดที่ 5 กล้าที่จะเสี่ยงอย่างชาญฉลาด และเรียนรู้จากความล้มเหลว Take calculated risk and learn from failures. คนรวยไม่ได้กลัวความเสี่ยง แต่พวกเขากล้าที่จะเสี่ยงในสิ่งที่คำนวณมาแล้ว และเรียนรู้จากความล้มเหลว เพื่อก้าวไปข้างหน้า Mindset ที่ 5 ไม่เสี่ยงเลยคือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การไม่ลงทุนอะไรเลยทำให้เงินของคุณด้อยค่าลงจากเงินเฟ้อ ประเมินและบริหารความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน พวกเขาจะศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน และเตรียมแผนรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ตัวอย่าง การลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีความเสี่ยงสูง แต่มีโอกาสให้ผลตอบแทนมหาศาล หากวิเคราะห์มาอย่างดี การลงทุนในตลาดหุ้นที่มีความผันผวน แต่ก็มีโอกาสสร้างกำไรจากการเติบโตในระยะยาว วิธีฝึกฝน เริ่มต้นจากความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ลองลงทุนด้วยเงินน้อยๆ ที่คุณสามารถยอมรับการขาดทุนได้ เพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทำแผนรับมือความล้มเหลว ก่อนลงทุนให้คิดถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด และเตรียมแผนว่าจะรับมืออย่างไร หลักคิดที่ 6 เข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น Understand the power of compounding. คนรวยไม่ได้หวังรวยเร็ว แต่เข้าใจว่าดอกเบี้ยทบต้น คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว Mindset ที่ 6 เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของการลงทุน ยิ่งลงทุนนานเท่าไหร่ เงินก็จะยิ่งเติบโตแบบทวีคูณ ลงทุนให้เร็วที่สุด เริ่มต้นลงทุนตั้งแต่อายุน้อยๆ เพื่อให้เงินมีเวลาทำงานได้นานที่สุด ปล่อยให้เงินทำงาน หลีกเลี่ยงการถอนเงินลงทุนออกไปใช้โดยไม่จำเป็น เพื่อให้ดอกเบี้ยทบต้นทำงานได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่าง การเริ่มต้นออมเงิน 1,000 บาทต่อเดือนตั้งแต่อายุ 20 ปี อาจมีเงินล้านบาทเร็วกว่า คนที่เริ่มต้นออม 5,000 บาทต่อเดือน แต่อายุ 40 ปี การลงทุนในกองทุนรวมดัชนีระยะยาว ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 8-10%ต่อปี จะเห็นการเติบโตของพอร์ตอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไป วิธีฝึกฝน ใช้เครื่องคิดเลขดอกเบี้ยทบต้น ลองคำนวณดูว่าถ้าคุณลงทุนจำนวนหนึ่ง ในระยะเวลาต่างๆ จะได้เงินเท่าไหร่ ตั้งเป้าหมายการเกษียณ วางแผนการเงินเพื่อวัยเกษียณ โดยใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น
หลักคิดที่ 6 มีงบประมาณและควบคุมค่าใช้จ่าย Have a budget and control expenses. แม้จะมีรายได้สูง แต่คนรวยก็มีวินัยในการทำงบประมาณ และควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างเคร่งครัด Mindset ที่ 6 การบริหารจัดการเงินคือพื้นฐาน การรู้ว่าเงินเข้าออกเท่าไหร่ ช่วยให้ตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้น ติดตามรายรับรายจ่าย พวกเขาจะรู้ว่าเงินของตัวเองไปอยู่ที่ไหน และใช้ไปกับอะไรบ้าง แยกความต้องการกับความอยากได้ พวกเขาจะแยกแยะการใช้จ่ายที่จำเป็นกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตัวอย่างเช่น ทำบัญชีรายรับรายจ่ายในแอปพลิเคชัน หรือในสมุด เพื่อให้เห็นภาพรวมการเงิน จัดสรรเงินเป็นหมวดหมู่ต่างๆ เช่น ค่าใช้จ่ายประจำ ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่าบันเทิง เพื่อให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น วิธีฝึกฝน เริ่มทำงบประมาณส่วนตัว กำหนดงบประมาณรายเดือน แล้วพยายามทำตามให้ได้ ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลองทบทวนค่าใช้จ่ายของคุณ แล้วหาทางลดสิ่งที่ไม่จำเป็นลง เพื่อเพิ่มเงินออมและลงทุน หลักคิดที่ 7 ไม่ซื้อของที่ลดมูลค่าด้วยเงินกู้ Don't buy depreciating assets with debt คนรวยจะระมัดระวังในการใช้หนี้ และจะไม่ใช้หนี้เพื่อซื้อของที่ลดมูลค่า Mindset ที่ 7 หนี้สินที่ดี vs หนี้สินที่ไม่ดี หนี้สินที่ดีคือหนี้สินที่สร้างรายได้ เช่น กู้ซื้ออสังหาให้เช่า หนี้สินที่ไม่ดี คือหนี้สินที่สร้างภาระ เช่น กู้ซื้อของฟุ่มเฟือย หลีกเลี่ยงหนี้บริโภค พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้สินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ใช้หนี้เพื่อสร้างสินทรัพย์ ถ้าจำเป็นต้องกู้ พวกเขาจะกู้เพื่อลงทุนในสิ่งที่สร้างผลตอบแทนได้ ตัวอย่าง ไม่ซื้อรถหรูผ่อนแพงๆ หากไม่ได้ใช้ทำมาหากิน แต่จะเก็บเงินซื้อสด หรือลงทุนในสิ่งที่สร้างรายได้ ใช้บัตรเครดิตเพื่อประโยชน์ เช่น สะสมคะแนน แต่จะจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนเพื่อหลีกเลี่ยงดอกเบี้ย วิธีฝึกฝน กำจัดหนี้สินที่ไม่ดี ตั้งเป้าหมายในการชำระหนี้บริโภคให้หมดโดยเร็วที่สุด พิจารณาการซื้อด้วยเงินสด หากเป็นสิ่งของที่ลดมูลค่า ให้พยายามเก็บเงินซื้อสด หรือผ่อนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ หลักคิดที่ 9 มีวินัยและสม่ำเสมอ Be disciplined and consistent ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่มาจากวินัยและความสม่ำเสมอในการออมและลงทุน Mindset ที่ 9 ความสำเร็จคือผลรวมของวินัยเล็ก ๆ น้อย ๆ การทำสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่หวั่นไหวกับกระแส พวกเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงการลงทุนตามอารมณ์ หรือตามกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ทำตามแผน ยึดมั่นในแผนการเงินและการลงทุนที่วางไว้ แม้จะเจออุปสรรค หรือสิ่งล่อใจก็ตาม ตัวอย่างเช่น ลงทุนในกองทุนรวม แบบ DCA อย่างสม่ำเสมอ ทุกเดือน ไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือลง ทำตามงบประมาณที่วางไว้ และไม่ใช้จ่ายเกินตัว แม้ว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ตาม วิธีฝึกฝน สร้าง Habit Tracker ติดตามความสม่ำเสมอในการออมและการลงทุนของคุณในแต่ละวัน สัปดาห์ เดือน หาบัดดี้ที่มีเป้าหมายเดียวกัน ชวนเพื่อนหรือคนในครอบครัวมาทำตามแผนการเงินไปด้วยกัน เพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หลักคิดที่ 10 วางแผนเพื่ออิสรภาพทางการเงิน Plan for Financial Freedom คนรวยไม่ได้แค่ออมและลงทุนเพื่อเก็บเงิน แต่พวกเขามีเป้าหมายสูงสุดคือ อิสรภาพทางการเงิน ที่จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างที่ต้องการ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน Mindset ที่ 10 เงินคือเครื่องมือเพื่ออิสรภาพ เป้าหมายไม่ใช่การมีเงินเยอะๆ แต่เป็นการมีเงินที่มากพอที่ทำให้ชีวิตมีทางเลือก กำหนดเป้าหมายอิสรภาพทางการเงิน คำนวณว่าคุณต้องการมีสินทรัพย์ หรือรายได้แบบ Passive Income เท่าไหร่ เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องทำงาน วางแผนระยะยาวและปรับปรุงเสมอ อิสรภาพทางการเงินไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นกระบวนการที่ต้องมีการวางแผนและปรับปรุงอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น คำนวณตัวเลขเกษียณของตัวเอง ว่าต้องการเงินเท่าไหร่ ถึงจะสามารถเลิกทำงานได้ สร้างพอร์ตการลงทุนที่สร้าง Passive Income ที่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน โดยไม่ต้องพึ่งพารายได้จากงาน วิธีฝึกฝน คำนวณค่าใช้จ่ายต่อเดือนของคุณ เพื่อให้รู้ว่าคุณต้องการ Passive Income เท่าไหร่ ศึกษาเรื่อง FIRE Movement แนวคิดทางการเงินที่มุ่งเน้นการมีอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่อายุยังน้อย บทสรุป ออมและลงทุนอย่างชาญฉลาด คุณก็สร้างเงินล้านได้ครับ การสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้เริ่มต้นที่เงินก้อนใหญ่ หรือรายได้มหาศาล แต่มันเริ่มต้นที่ mindset ที่ถูกต้องในการออมและลงทุน และวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ เมื่อคุณเข้าใจ 10 หลักคิดนี้ และนำไปปฏิบัติ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนสถานะทางการเงินของคุณได้อย่างแท้จริง สร้างกระแสเงินสด และบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่คุณปรารถนาได้ จงเชื่อมั่นในพลังของ Mindset และความสม่ำเสมอในการออมและลงทุนของคุณนะครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้และรู้สึกมีพลังจากคลิปนี้ ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเดินทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิตของคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคิดว่ากำลังต้องการพลังใจและแนวคิดดีๆ เพื่อเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งในตอนนี้ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง รวยด้วย Mindset พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในการพัฒนาตัวเอง ที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ ขอให้ทุกคนออมและลงทุนอย่างชาญฉลาด และสร้างอิสรภาพทางการเงินครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ